อ่ะสวัสดีครับ นี่คือกันดั้มน้อย
กันดั้มน้อยบ้า
กันดั้มน้อยศิษย์คุณยาย วันนี้จะมาทำการชก เอ่อกระสอบ และก็ footwork นี่
ฮะ
กับผมกันดั้มน้อยศิษย์คุณยาย คุณยายเป็นสปอนเซอร์กางเกงนักมวย อ่า ต่อไปนี้มาชมลีลาของกันดั้มน้อยกันนะครับ
โอ้ย
อ่า โอเค
ไม่ได้นะทีที
one two three are you ready เขาเรียกว่า
ฮะอะไร
ตีนพิฆาต นี่แน่ ชุบฮุกฮุกฮุกนี่เย็บยับยับเย็บเย็บเย็บเขาเรียกว่าการเย็บบัตรนะคะ นี่แน่ นี่แน่ กันดั้มน้อยศิษย์คุณยาย นี่แน่ กันดั้มน้อย ใครอย่ามาใกล้นะ กันดั้มน้อย ชกคอหักเลย นี่แน่ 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 เอ้า เตะ ก้านคอ ก้านคอ นี่ ก้านคอไปแล้ว กันดั้มน้อย ชกต่อ นี่แน่ นี่แน่ เย็บเย็บเย็บ นี่แน่ หมัดซ้าย หมัดขวา โอ้โย โอ้ กันดั้มน้อยของเราแรงดีมาก ศิษย์คุณยายสอนมากับมือ
ฮะสองมันก็มือ
<laughs> นี่ เออ
ฮะ
ฝึกเองทำเอง เออ โอเค กันดั้มน้อยศิษย์คุณยาย ณ เวอร์จิเนีย ขอขอบคุณแรงใจที่ทุกคนส่งมาให้นะครับ อ่ะ สวัสดีครับ กันดั้มน้อย สวัสดีหน่อย นี่แน่ นี่แน่ กันดั้มน้อยศิษย์คุณยาย กำลังฝึกกำลัง train นะคะ ใครอยากจะเป็นคู่ชกกันดั้มน้อยก็ส่งเสียงมาเลย ว่ายังไง ตอนนี้ฟิตร่างกายเตรียมพร้อม พร้อมชก เดี๋ยวจะส่งไปชกที่เมืองไทย ชกกับบัวขาว กันดั้มรู้จักบัวขาวไหม
ฮะ
บัวขาวเป็นนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงมาก แล้วก็รวยด้วย
บ้าเหรอข้ามตายเลยนะ
อ่า โอเค ขอแนะนำนะครับ วันนี้กันดั้มน้อย ศิษย์คุณยาย เทรนมากับมือ เยี่ยมมาก อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ กันดั้มน้อย ศิษย์คุณยาย ศิษย์คุณยาย
มาเหี้ย
<laughs> นี่ไงศิษย์คุณยาย <laughs> ศิษย์คุณยาย กันดั้มน้อย ศิษย์คุณยาย ตึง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  อ่ะ ไป โอเค วันนี้ อ่าพอหอมปากหอมคอ ดูลีลาของกันดั้มน้อยตอนฝึก อ่า ออกกำลังกายกันนะคะ อ่าโอเค bye bye สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Nej, det var.